สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมวิธีการคัดลอกการ์ด เป็นการ์ดประตู Door Access Card หรือว่าเป็นบัตร ต่างๆของพนักงานนะครับ จริงๆมีข้อจำกัดอยู่ 2 ลักษณะนะครับ ปกติการ์ดเนี่ยจะมี 2 คลื่นความถี่นะครับ ความถี่แรกโบราณที่เขาใช้กันพวกการ์ดประตูพวกนี้ครับที่เป็นประตูแม่เหล็กนะครับ เขาจะใช้การ์ดที่ความถี่ 125 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ปัจจุบันถ้าใหม่ๆหน่อยก็จะมี 13.56 เมกะเฮิรตซ์นะครับ โดยส่วนใหญ่ต้องดูก่อนนะว่าของคุณเป็นรุ่นไหน ถ้าเกิดเก่าๆหน่อยเนี่ย แล้วประตูเป็นประตูติดบัตร แล้วเป็นแม่เหล็กนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ด 125 กิโลเฮิรตซ์ ปกติเครื่องอ่านเขียนการ์ดมีค่อนข้างเยอะ เขาจะมีระบุไว้อยู่แล้วในหน้าร้านว่าใช้กับเครื่องไหนได้นะครับ ผมมีเครื่องรุ่นนี้ ซึ่งเป็นลักษณะหน้าตาคล้ายๆส่งเครื่องอ่าน RFID หรือเครื่องบาร์โค้ดสแกนนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 700-800 บาท ตอนนี้น่าจะราคาลดลงแล้ว ผมซื้อมาสักพักละ ใช้งานก็เลยนึกได้ว่า เอ๊ะ จริงๆ เราควรจะทำวิธีการคัดลอกไว้ให้ เผื่อมีการค้นหาเผื่อต้องการนะครับ ใครต้องการก็สามารถที่จะทำเองได้เลยตามคลิปนี้ คุณสั่งซื้อเครื่องนี้มาตามลิงก์ใต้คลิป ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แต่ย้ำนะว่าการคัดลอกคุณจะได้การ์ด เหมือนต้นฉบับนะครับ ถ้าเป็นการ์ดคุณเอง คุณคัดลอกไว้เยอะๆ มันก็มีความเสี่ยงที่คุณจะทำหายแล้วเป็นความไม่ปลอดภัย ฉะนั้นดูแลให้ดีนะครับ แล้วก็แนะนำว่าไม่ควรทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย ถ้าเกิดว่าคุณ Copy แล้วก็คุณเอาไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย เขาจะรู้อยู่แล้วว่าการ์ดของคุณเนี่ย ID อะไรนะครับ แล้วเป็นการ์ดของใครสุดท้ายตามจนเจอจนได้ แนะนำว่าเอาไว้ใช้เพื่อความสะดวก แล้วก็ทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับ มีหลักฐานเท่านั้น ผมสั่งมาเพื่อที่จะเอามา Copy การ์ดให้มากขึ้น จะได้ใช้งานสะดวกนะครับ ตัวที่เป็นการ์ดผ่านประตูเดิมที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นคลื่นความถี่ 125 กิโลเฮิรตซ์ ผมก็สั่งการ์ด MIFARE แบบนี้มาใช้งานนะครับ เป็นการ์ดใหม่ บางๆ สีขาวนะครับ ตัวนี้เขาจะเขียนอยู่แล้วตอนที่เราสั่งเนี่ยสามารถใช้กับคลื่นความถี่เท่าไหร่ได้บ้างนะครับ ระหว่าง 125 กิโลเฮิรตซ์กับ 13.56 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ผมสั่งซื้อเป็น 125 กิโลเฮิรตซ์มา ก็สามารถอ่านเขียนได้ อ่านเขียนซ้ำได้นะครับ อ่านตัวนี้มาเขียนซ้ำๆก็ได้นะครับ แต่ว่าคลื่นความถี่ก็ต้องตรงกัน ตัวนี้ วิธีใช้งานง่ายมากนะครับ คุณสามารถใช้แบตเตอรี่ 3A 4 ก้อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าระวังแบตละลายนะ คุณไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ก็ได้ สามารถเสียบตัว USB ได้นะครับ มี USB เก่าแล้วก็มี USB-C ง่ายกว่านะครับ เขาแถมสายมาให้ด้วยเป็น USB-C to USB-C หรือถอดออกมาก็จะเป็น USB-A แบบนี้นะครับ คุณก็สามารถที่เอา USB อะไรก็ได้มาเสียบนะครับ เพราะว่าเขาเป็นพอร์ตมาตรฐาน USB-C ผมเอาสาย USB-C เสียบโน้ตบุ๊กมาใช้ก็ยังได้ หรือชาร์จมือถือมาใช้ก็ยังได้นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวสายชาร์จมือถือนะครับ การใช้งานก็มีเท่านี้เป็นเครื่อง iCopy Key นะครับ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นเอาไว้ Copy Card มีเสียงออกตรงนี้ได้ ส่วนด้านหน้านะครับ ตรงนี้เอาไว้คัดลอก NFC นะครับ ปกติ NFC ก็จะเป็นเหรียญหรืออะไรพวกนี้ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเอามาเนี่ย ผมเอาไว้ Copy Card ด้านหลังนะครับ คุณก็เสียบเข้าไป ชาร์จนั่นเองนะครับ ก็คือเปิดขึ้นมาเลยเนี่ยครับ เขาจะเปิดขึ้นมาแบบนี้ หลังจากนั้นก็ จะมีคำอธิบาย disclaimer ให้กดยอมรับนะครับ โอเค มี copy RFID มี format card มี simulate MFC แล้วก็มี system setup นะครับ ไม่ต้องทำเลย ถ้าคุณจะเอามา copy คุณก็ read กับ write แค่นี้เองนะครับ read กับ write อื่นๆ ลองศึกษาตามคู่มือนะครับ เขามีคู่มือมาให้สามารถสแกนอ่านได้ตามนี้นะครับ using help ก็คือสแกน QR code แล้วเข้าไปอ่านได้เลยนะครับ ผมมาอธิบายสั้นๆ คลิปนี้ก็มาทำให้ดู คุณสามารถที่จะเลือกเมนูแรกนะครับ สามารถโคลน RFID ก็กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ เขาสามารถที่จะ รองรับได้2คลื่นความถี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะ read เอง ผมจะคัดลอกการ์ดเก่าตัวนี้เข้ามาในเครื่องนะครับ ก็เอามาไว้ด้านหลัง จากนั้นก็ กดปุ่ม read ครับตัวนี้ โอเค read เสร็จแล้วนะครับ read successful แล้วเราก็เอาการ์ดใบใหม่มา ไว้ด้านหลังเช่นเดียวกัน จากนั้นก็กด write ครับ เขียน โอเค เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วแค่นี้ แล้วเขาจะบอกได้นะว่าการ์ดต้นฉบับเนี่ยเป็น 125 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ต้องใช้ทั้ง 2 การ์ด การ์ดเก่า 125 การ์ดใหม่ก็ต้อง 125 นะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ย เขารองรับไป2คลื่นความถี่ แต่ตอนคุณซื้อการ์ดเนี่ย คุณต้องซื้อมาให้ตรง นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าโบราณหน่อยเก่าๆหน่อย แล้วก็เป็นการ์ดบางๆเนี่ยจะเป็น 125 กิโลเฮิรตซ์แต่ก็ไม่แน่นะครับ เขามี2คลื่นความถี่ศึกษาให้ดีก่อน ส่วนเครื่องเนี่ยสามารถสั่งซื้อมาใช้งานเองได้เลย แล้วก็เก็บไว้ได้ อย่าใส่แบตเตอรี่ทิ้งไว้ก็พอนะครับ เครื่องนี้ก็ราคาไม่แพง สามารถซื้อเก็บไว้ที่บ้านได้ คัดลอกได้ ผมซื้อการ์ดมาทีละ10 แผ่นนะครับ แล้วแต่ร้านก็ประมาณนี้ครับ เอาวิธีการคัดลอกมาให้ชมง่ายๆ ในกล่องไม่มีอะไรแล้ว สิ่งที่เขาแถมมาในร้าน คุณสามารถเลือก option ได้ สามารถเลือกเป็นการ์ด หรือเป็นเวอร์ชั่นแถม ตัวนี้ก็เป็น MFC นะครับ เป็นพวงกุญแจนะ ก็เอาไว้ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็มาประมาณนี้สำหรับท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะทดสอบแล้วมาตอบให้ การคัดลอกก็ง่ายมากครับ สามารถคัดลอกเอาไว้ใช้ประโยชน์หลายๆอย่าง เอาแจกคนในบ้าน เอาไว้เพื่อความสะดวกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ